A one, two, three, four.
สี่สิบ ปีก่อน จดหมายสั้นๆ จาก john lennon อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตเขา เพียงแต่เขาเพิ่งได้รับมัน วันนี้
Being rich and famous doesn't corrupt your art. Only you can do that.
I want to cancel the rest of the tour.
ซุปเปอร์สตาร์รุ่นเดอะ al pacino มารับบทนำในหนังตลกแสนอบอุ่นเรื่อง Danny Collins ผลงานการกำกับของแดน โฟเกแมน มือเขียนบทที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแอนิเมชันสุดฮิตของวอลต์ดิสนีย์และพิกซาร์อาทิ Cars เป็นต้น ฟอเกแมนเขียนบทหนังเรื่องนี้โดยได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์จริง
I need a plane. Jersey.
Danny Collins เล่าเรื่องของ Danny Collins ร็อกสตาร์รุ่นใหญ่ที่หลงอยู่กับความสำเร็จของตัวเอง จนชีวิตส่วนตัวล้มเหลวไม่เป็นท่า ในงานวันเกิดที่จัดขึ้นอย่างหรูหรา ผู้จัดการส่วนตัวของเขาได้มอบของขวัญอันล้ำค่าให้กับคอลลินส์ และสิ่งนั้นก็คือจดหมายของ john lennon แห่งวง The Beatles ที่เขียนถึงคอลลินส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยที่คอลลินส์ไม่เคยได้รับ หรือกระทั่งเห็นจดหมายฉบับนั้นมาก่อน และจดหมายความยาวแค่หนึ่งหน้ากระดาษของ john lennon นั่นเอง ที่ทำให้แดนนี่คอลลินส์ต้องหวนกลับมาทบทวนว่าความสำเร็จที่เขาได้สร้างมันขึ้นมา ตลอดหลายสิบปี ได้ตอบโจทย์ความฝัน และเป็นสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ ในชีวิตหรือไม่ หลังจากนั้นคอลลินส์จึงออกเดินทางเพื่อกลับไปแก้ไขความผิดพลาดหลาย ๆ อย่างที่เขาได้เคยทำไว้อย่างรู้เท่าไม่ถึงการ
You have every right to be angry.
I don't care enough to be angry, okay? Nice to meet you. Have a good life.
Danny Collins เป็นหนังที่เปี่ยมทั้งอารมณ์ขัน อ่อนโยน ยกระดับจิตใจ และการแสดงของ สาม ดารานำอย่าง al pacino Jennifer garner และ annette bening ก็ถ่ายทอดบทบาทได้อย่างแสนวิเศษ บวกกับบทเพลงสุดไพเราะหลายเพลงของ john lennon ที่คุณจะได้ฟังมันอย่างเต็มอิ่ม
Are you on drugs?
Currently or in general?
Currently.
No. Dinner?
You're asking me to dinner?
I think so.
I'm gonna have to decline.
You're not a fan?
Currently or in general?
In general.
No.
But we have good patter.
นี่เป็นหนังสำหรับคนที่เชื่อว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปในการมอบความสุขให้กับตัวเองและคนรอบข้าง
Dinner tomorrow?
You know what I liked about you? You never give up.
Some dinners are worth fighting for.
Danny Collins เก้า กรกฎาคม ในโรงภาพยนตร์